เรียกว่าลุ้นกันมาอย่างยาวนานเลยนะคะสำหรับโปรเจกต์ใหญ่อย่างละครดวงใจเทวพรหมภาคต่อรุ่นลูกของสุภาพบุรุษจุฑาเทพของช่องสามที่ประกอบไปด้วยระออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุกอัปสรและพรชีวันหลังจากที่มีการแคสติ้งนักแสดงนำกันมาหลายครั้งแล้วนะคะแล้วก็เลื่อนมาแล้วหลายต่อหลายครั้งด้วยเช่นกันนะคะจนในที่สุดนะคะก็มีข่าวลือออกมาแล้วนะคะว่าบทพระเอกห้าคนลูกชายของห้าคุณชายจุฑาเทพนั้นได้นักแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งประกอบไปด้วยกราฟคณาวุฒิก้าวนพเก้าเอ็มสอนเพชรไมกี้ไม้ปณิธานและพีทกองทัพนะคะส่วนในฝั่งของนางเอกที่เป็นรุ่นลูกของสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะก็ต้องมารอกันต่อไปว่าจะเป็นใครบ้างนะคะถ้ามีความคืบหน้ายังไงจะรีบมาอัปเดตให้ได้รู้กันนะคะ